ถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยคาดหลังจะเป็นสีดำเอ้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมครับคันนี้รถเทาคาดหลังก็เป็นเทา คันนี้รถดำคาดหลังก็จะเป็นสีดำนะครับคันนี้เสนอขายในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ สองจุดห้า ตัว G ใครกำลังมองหาอยู่รีบๆเลยนะครับคันนี้นะครับ สองจุดห้า G เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโล นะครับไมล์แสนสี่นะครับนะไมล์แสนสี่สำหรับคันนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเนทออโต้ครับวันนี้มีโอกาสได้รวมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นการรวมที่ต้องบอกว่ามีทั้งสี่รุ่นย่อยครบเลยนะครับเพราะว่าผมมีรถ rare item เข้ามาคันหนึ่ง นะเป็นรุ่นที่ลูกค้าถามหาเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ก็จัดการซื้อเข้ามาให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ครบทั้งสี่รุ่นย่อยของ Toyota Camry โฉมนี้เลย นะครับก็มีทั้งตัว สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี สองจุดห้า Hybrid Navi และ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับถ้าใครสนใจนะครับ Toyota Camry โฉมนี้นะก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเพราะว่ารถเราเติมตลอดนะครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูคันไกลสุดก่อนนะครับคันไกลสุดคันนี้นะครับ คือ All New Toyota Camry นะครับโฉมปี สองพัน ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้คือปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับเป็น สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับรถซื้อเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับตัวนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับ สองจุดศูนย์ G นะครับตัวนี้ก็จะราคาประหยัดนิดนึงนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหกเก้า นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์สองจุด นะครับคันนี้คือ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเบนซินล้วนนะครับรุ่นเล็กสุด นะครับล้อแม็กก็จะได้เป็นขอบ สิบหก นิ้ว นะครับขอบ สิบหก นิ้วตัวรถคันนี้ก็เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาเดิมๆนะครับเป็นสีเทาเดิมๆนะครับ นะดูนะครับข้างใน นะครับ นะตัวเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถเป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเดือนเด็กปี ยี่สิบ นะครับจดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับตัวเบาะก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้ภายในตัวนี้จะเป็นลายไม้ ลายไม้เข้มๆครับ นะลายไม้เข้มๆแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับอัตโนมัติมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G คันนี้ก็ราคาเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับรุ่นนี้จะไม่มีซันรูฟมานะครับสำหรับรุ่นนี้จะไม่มีซันรูฟมาให้ นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆเลย นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับส่วนคันนี้ที่ผมบอกว่าเป็น rare item มากๆคือรถที่เพิ่งได้มาเมื่อวานก่อน นะครับรถหายากมากเลยนะคันนี้ นะครับหายากมากๆนะครับคือ สองจุดห้า ตัว G นะครับ สองจุดห้า ตัว G สีดำนะครับรถหายากสุดเลย นะ สองจุดห้า ตัว G สีดำนะครับเป็นเบนซินล้วนเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ออปชั่น เหมือนไฮบริดเปียบ นะครับแต่ไม่มีแค่ระบบไฮบริดแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นิ้ว นะครับได้ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับตัวกันชนด้านหน้าและกระจังเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัดหมอกนะครับเซ็นเซอร์สองจุดนะครับโปรเจคเตอร์นะครับกระจังเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะ มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะแล้วก็ตัวนั้นมันจะเป็นสีดำตัด แต่คันนี้รถดำกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับน้ำมันหล่อเพราะว่าล้อแม็กมันเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับแล้วก็ขนาดไซส์ของล้อเนี่ยมันก็เพิ่มฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับยางมันเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อฟอร์ดนะครับเป็นล้อที่ซ้อร่องมาด้านหลังนะครับมีน้ำหนักเบานะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมี blind spot นะครับ สำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูด้านใน นะครับจะเหมือนตัวไฮบริดเปียบเลย นะครับจะเหมือนตัวไฮบริดเปียบเลยนะครับภายในจะเป็นลายไม้นะสีเดียวกับ สองจุดศูนย์ ตัว G เห็นไหมครับเป็นสีเข้ม นะครับเป็นสีเข้มนะครับหน้าจอวิทยุเป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะได้โหมดการขับขี่เข้ามานะโหมดการขับขี่จะมีมาให้สามโหมดนะครับ Eco Mode Normal Mode แล้วก็โหมด Sport นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ นะตัวนี้นะครับคือ สองจุดห้า ตัว G นะครับแล้วก็มาพร้อมตัวหลังคาซันรูฟ นะครับมาพร้อมตัวหลังคาซันรูฟด้านใน นะครับด้านหลังก็จะเป็นม่านข้างนิรภัยสองฝั่งแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับสำหรับ สองจุดศูนย์ ตัว G ก็จะมีออปชันเรื่องโหมดการขับขี่เข้ามานะครับแล้วก็มีตัวหลังคาซันรูฟเข้ามานะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นปลายท่อออกซ้ายขวานะครับ สองฝั่งนะครับปลายท่อออกซ้ายขวาสองฝั่ง นะครับนะแล้วก็คาดหลังเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะสีเดียวกับตัวรถ นะครับเนี่ยโลโก้ สองจุดห้า ตัว G นะครับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะเป็น Toyota K Motor หมดเลยนะครับถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยคาดหลังจะเป็นสีดำเอ้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมครับคันนี้รถเทาคาดหลังก็เป็นเทา คันนี้รถดำคาดหลังก็จะเป็นสีดำนะครับคันนี้เสนอขายในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ สองจุดห้า ตัว G ใครกำลังมองหาอยู่รีบๆเลยนะครับคันนี้นะครับ สองจุด ห้า G เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโล นะครับไมล์แสนสี่นะครับนะไมล์แสนสี่สำหรับคันนี้นะครับ ส่วนคันนั้นนะครับเป็นตัวไฮบริดรองท็อปนะครับเป็นตัวไฮบริดรองท็อปนะครับก็คือ สองจุดห้า Hybrid Navi สองจุดห้า Hybrid Navi นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ สองจุดห้า Hybrid Navi คันนี้ก็ขายราคาประหยัดนะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับแปดแปดเก้า เท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถปี สองพันสิบเก้า แปดแปดเก้า นะครับ ด้านหน้าไฮบริดนะครับโลโก้จะเป็นเลนสีนี้ นะครับบวกกับตัวไฟ แอล อี ดี ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับถ้าเป็นรถเบนซินตรงนี้จะเป็นหลอดไส้จะมีแค่ชิ้นเดียว ที่เป็น daytime นะครับแล้วก็โคมด้านในเนี่ย ก็จะเป็นเลนสีแบบ blue blue นิดนึงนะถ้าเป็นไฮบริด นะครับนะล้อแม็กไฮบริดได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว รับล้อแม็กไฮบริดได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับส่วนออปชันด้านใน นะครับก็จะเหมือนตัว สองจุดห้า เลยมันจะพัฒนาออปชันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตามรุ่นนะครับพัฒนาออปชันขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้คอนโซลมันคนละสีเห็นไหม คอนโซลตัวนี้จะเป็นสีอ่อนละ นะเป็นสีอ่อนละ มีไฟ ambient light มีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ หน้าจอวิทยุใช้ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าไฮบริดเนี่ยจะได้โหมดการขับขี่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น Eco Mode นะครับนะ Normal Mode โหมด Sport นะ แล้วก็โหมด อี วี ล้วนนั่นเองนะครับ เป็น อี วี Mode ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ สามารถวิ่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ส่วนภายในก็จะเป็นตัวหลังคาซันรูฟ นะครับเนี่ยมีหลังคาซันรูฟให้เรียบร้อย นะครับมีหลังคาซันรูฟให้เรียบร้อยนะครับนะอันนี้คือ สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ และส่วนด้านท้ายนะครับ พวกปลายท่อเนี่ยก็จะเป็นปลายท่อออกข้างเดียว นะครับเป็นปลายท่อออกซ้ายข้างเดียว นะครับปลายท่อออกด้านซ้ายข้างเดียวนะครับคาดหลังก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับคาดหลังก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับสำหรับไฮบริดนะ ไฮบริดเนวี่เป็นโครเมียมเหมือนกันเนี่ยแล้วก็จะเป็นโลโก้ไฮบริดแทน นะครับเป็นโลโก้ไฮบริดแทน นะครับ นะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นไฮบริดพรีเมียม นะครับไฮบริดพรีเมียมนะครับด้านหลังเหมือนไฮบริดเนวี่เลยนะครับมีคาดหลังโลโก้ไฮบริดอยู่ครบแล้วก็ปลายท่อออกซ้ายแบบนี้นะครับอันนี้คือไฮบริดพรีเมียม นะครับคันนี้ นะครับไฮบริดพรีเมียมคันนี้ก็เป็นราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับตัวพรีเมียมนะครับเก้าห้าเก้าคันนี้สีขาวเลขไมล์แสนสาม นะเลขไมล์แสนสามนะครับราคาเก้าห้าเก้า นะครับพรีเมียมนะครับเก้าห้าเก้า แปดแปดเก้านะครับพรีเมียมตอนนี้ผมมีสามคันสีขาวสองนะครับสีดำ หนึ่งคันนะเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับนะคันนี้ก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะไฟเป็นเลนเดียวกันนะครับไฟเป็นเลนเดียวกัน นะครับด้านในก็จะเป็น หน้าจอเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ครับเครื่องเสียง เจ บี แอล เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามี Cruise Control มี Adaptive Cruise Control ให้เรียบร้อย นะครับเครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล นะครับนี่ลำโพงเก้าจุดนะครับ Airbag นะครับมี Airbag เพิ่มมาหนึ่งใบจากตัว Hybrid นะครับแล้วก็มีที่ control ด้านหลัง นะครับมีที่ control ด้านหลัง นะครับคันนี้คือพรีเมียมนะครับแล้วเบาะแถวสองเนี่ยก็จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับเบาะหลังปรับได้ นะครับเบาะหลังปรับได้ นะ <coughs> ครับ นะทั้งสี่คันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้นะครับรุ่นย่อยครบถ้วนเลยนะครับใครสนใจคันไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกครับ